โอเคนะฮะก็วันนี้นะฮะวัดพิกุลก็มีพิธีหล่อพระนะครับก็จะเป็นการเออนี่นะ เทปูนส่งต่อไปนะครับได้บุญนะฮะได้บุญไม่ได้บาปนะได้บุญนะครับเพราะว่าเราสร้างบุญกุศลยิ่งใหญ่ นะฮะเดี๋ยวเป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับนะ กลางคืนจะมีลิเกมหรสพอีกนะครับ นี่นะฮะ องค์ใหม่นะฮะองค์ใหม่ที่มึงสร้างนะครับ ก็ด้วยแรงศรัทธาของ ชาวพื้นที่ใกล้เคียงอำเภอชุมแสงก็ดีนะครับหรือจังหวัดพิกุลหรือในพิกุลก็ดีนะครับหรือต่างจังหวัดก็ดีเนี่ยนะครับก็มาร่วมกันนะครับ บางคนก็อยู่พิกุลอยู่แล้วนะครับแต่อย่างบางคนเนี่ยเขาอยู่ต่างจังหวัดเขา เดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ นะบางคนก็เพิ่งมานะครับไม่เป็นไร นะฮะนี่นะฮะส่งปูนเอ่อ นี่นะฮะ สวยงามมากนะครับยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะทำพิธีก่อนนะครับ เสร็จสมบูรณ์เนี่ยแต่ไม่รู้นะว่าจะเสร็จวันไหนนะครับอีกอีกนานเลยนะฮะอีกนานก็เป็นการเทปูนใส่ไปนะฮะอ่า นี่นะประชาชนรอเยอะมากนะครับมีทั้งเด็กผู้ใหญ่ นะครับได้บุญทุกคนฮะ เพราะว่าเราสร้างบุญเนี่ยเราได้บุญอยู่แล้วไม่ได้สร้างบาปนะครับ เราได้บุญทุกคนฮะเขาเรียกว่าพิธีหล่อพระนะครับ เทปูนใส่ตรงที่มีช่องว่างๆนะครับถ้าผิดขออภัยนะฮะก็เป็นการส่งต่อให้คนอยู่ข้างล่างตรงนี้ส่งต่อขึ้นไปข้างบนนะครับช่วยกันนะฮะช่วยกันถือว่าได้บุญด้วย อ่า นี่นะครับ พระก็สวดด้วยนะครับนี่สองแถวนะฮะสองมุม อ่ารถปูนก็จะเทปูนลงมานะครับแล้วใส่ใน กระแป๋ง ครับเขาเรียกว่ากระแป๋ง นี่ฮะองค์ใหญ่มาก ถึงผมจะไม่ได้ทำแต่ผมก็ได้บุญนะครับเพราะว่าด้วยความศรัทธาเราชาวศาสนาพุทธ นะครับ นี่นะฮะ ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็ใกล้แล้วแหละนะครับ นี่นะฮะเขาเรียกว่าพิธีหล่อพระนะครับองค์ใหม่นะครับ คาดว่าน่าจะเสร็จปลายปี นะครับ คาดว่านะครับคาดว่าน่าจะเสร็จปลายปีนี้แหละหกหกนะครับ ไม่ก็มกราปีหน้าหกเจ็ดนะครับเพราะว่าการที่สร้างอะไรเนี่ยมันไม่ใช้ระยะเวลาสร้างแค่วันเดียวนะครับต้องใช้หลายวันเป็นเดือนเป็นปีนะครับแต่ขอเราคร่าวๆนะครับว่า เมื่อใดที่ องค์พระพุทธรูปองค์นี้เสร็จนี่แหละฮะจะเป็นความศรัทธาของชาวพุทธอย่างเรานะครับถือว่าเราได้บุญเหมือนกันนะครับ ขออีกรอบหนึ่งนะครับ คาดการณ์นะครับว่า พระองค์นี้รูปพระองค์นี้ที่กำลังก่อสร้างอยู่เนี่ยคาดว่าน่าจะเสร็จปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเดือนธันวานะครับถ้าประมาณวันที่เนี่ยผมเดานะประมาณวันที่สามสิบเอ็ดธันวาก่อนปีใหม่เลยนะครับวันสิ้นปีเนี่ยก่อนปีใหม่คาดว่าน่าจะเสร็จในวันนั้น หรือไม่แน่ถ้าสร้างเร็วเนี่ยอาจจะเสร็จในเดือนมิถุนากรกฎาก็ได้ นะครับ นี่นะฮะให้ดูบรรยากาศก่อนเลย นี่นะฮะบรรยากาศผู้คนนะครับ อ่า ถือว่าเราได้บุญเหมือนกันนะฮะ โอเค นี่นะฮะ เพิ่งมีปีแรกด้วยนะครับ ก็เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับได้บุญด้วยนะฮะ เพราะถือว่าเรามาสร้างบุญร่วมกันนะฮะนี่นะฮะผู้คนก็มาเยอะมาก ส่งต่อปูนไปนะส่งต่อปูนไปอ่าโอเค